จะมาชวนคุยต่อค่ะ เรื่องวิธีลดหุ่นเมื่อเข้าวัย สี่สิบ บวก อย่างที่เคยเล่าในตอนก่อนหน้านี้นะคะว่าเมื่อเราอายุเกิน สี่สิบ แล้วเนี่ย การจะลดน้ำหนักมันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะทุกคนค่ะ เผชิญกับตัวเองมาแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเราจะอยากจะลดน้ำหนักลงเป็น สิบ กิโลแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และที่สำคัญคือพอลดลงไปแล้วเนี่ย มันขึ้นอีกง่ายด้วยสินะคะ หลายๆคนบอกว่าโอ้ยถ้าอายุเยอะขึ้นน่ะ แค่หายใจก็อ้วนแล้ว หรือบางคนบอกว่าเวลามันลงเนี่ยมันลงทีละขีด แต่เวลามันขึ้นนะคะ มันขึ้นทีละกิโล ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยค่ะ มันมีวิธีที่สามารถจะได้ผลโดยที่ไม่ต้องกินยา หรือไม่ต้องกินอาหารเสริมใดๆนะคะ แล้วก็ใช้ได้ผลกับตัวเองมาแล้วค่ะ วันนี้จะมาชวนชวนคุยเรื่องของการกินนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าเราต้องควบคุมอาหารควบคุมการกิน เพราะว่าถ้าเกิดเราทานเยอะไปเราก็อ้วนง่ายจริงไหมคะ เพราะเมตาบอลิซึมของเราในตอนที่อายุมากแล้วเนี่ยมันต่ำลง คราวนี้ค่ะ เราจะมาควบคุมการกินแบบไหนดีนะคะ อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าอาหารที่มีแป้งมีน้ำตาลมันช่วยทำให้อ้วนขึ้น แต่เคล็ดลับมันมีอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือว่าการกินของเราเนี่ยเราต้องกินอย่างมีความสุขค่ะ ห้ามทุกข์เด็ดขาด เพราะถ้าเราทุกข์กับการกินเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ น้ำหนักเราอาจจะลดจริงค่ะ หมายถึงว่าเราอดอาหาร เราลดการกินแบบฮวบเลยแบบนี้นะคะ หรือหักดิบแบบนี้ค่ะ ถ้าเรารู้สึกทุกข์เมื่อไหร่เนี่ย ร่างกายมันจะจำไว้ค่ะ ว่าการลดน้ำหนักเท่ากับความทุกข์ นั่นแปลว่ามันจะโยโย่ง่ายมากนะคะ ถ้าเราทำแล้วทุกข์เมื่อไหร่ อยากจะบอกว่ามันผิดทางค่ะทุกคนค่ะ มันสามารถจะลดน้ำหนักแบบมีความสุขได้นะคะ ก็คือว่าเราสามารถจะดูว่าเราอะชอบกินอะไร โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องหยุดการกินของชอบเลยซะทีเดียว แต่ลดค่ะ ลดให้เหลือน้อยลง อาจจะกินแค่คำสองคำ แล้วก็เลือกกินเฉพาะของที่อยากกินค่ะ เราจะไม่กินสเปะสปะอะไรที่เรารู้สึกเฉยๆ ไม่ได้อยากกินมาก ไม่ต้องกิน แต่อะไรที่แบบเราชอบมากๆนะคะ กินได้ แต่จำกัดปริมาณค่ะ แปลว่าเรายังมีความสุขอยู่ หรือสร้างเงื่อนไขการกินขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น ออยากจะสารภาพว่าตัวเองชอบกินไก่ เค เอฟ ซี ซึ่งมันเป็นจังก์ฟู้ดจริงไหมคะ วิธีการก็คือว่าตั้งโกอะไรสักอย่างหนึ่ง ว่าถ้าทำอันนี้เสร็จแล้วนะคะ ต้องเป็นงานชิ้นใหญ่พอสมควรนะ แล้วเราจะได้ไปกินไก่ เค เอฟ ซี ชิ้นหนึ่งแบบเนี้ย เออ หรือมา หรือว่าชอบกินเบเกอรี่ ชอบกินเค้กอะค่ะ เราก็ตั้งเป้าหมายว่า อาทิตย์หนึ่งอะเราจะได้กินเบเกอรี่ แต่ก็ต้องรอถึงวัน cheat day แบบนี้ค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยยังมีความสุข ยังได้กินของอร่อยอยู่ อะไรที่เราไม่ค่อยชอบก็หยุดกินไปเลยนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่มันเป็น junk food หรือมีไขมันสูง หรือคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลสูงนะคะ วิธีการกินอย่างมีความสุขก็คือ เราต้องสังเกตการกินของเราค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบหิวง่ายมากนะคะ ไม่มีความสุขเลยถ้าเกิดหิว เพราะฉะนั้นวิธี ไอ เอฟ ก็ไม่ได้ผล ไม่ work สำหรับเรา เลือกเอาวิธีที่ถูกจริตกับตัวเองนะคะ ไอ เอฟ ก็คืออ่าเราจะอดอาหารในช่วงเวลานานๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สิบหกทับแปด ก็คืออด สิบหก ชั่วโมง แล้วทาน แปด ชั่วโมง เคล็ดลับก็คือมันจะต้องเป็นล็อกในช่วงเวลาเดียวกันนะคะ อย่างเช่นทานตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง หก โมงเย็นแบบนี้ค่ะ หรือจะเอาให้มันเวลากินเหลือ หก ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมงก็ได้ ถ้าใครที่ทำได้โดยที่ยังมีความสุขอยู่วิธีนี้ก็ work หรืออีกวิธีหนึ่งก็คืออ่า เป็นวิธีที่ลดแป้งลดน้ำตาล ถ้าใครที่รู้สึกว่าการลดแป้งลดน้ำตาลหรือแทบไม่กินเลยเนี่ยมันมันโอเค มันไม่ใช่ความทุกข์นะคะเออก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ลดน้ำตาลลงแบบเป็นศูนย์เลย แล้วก็แป้งเนี่ยก็เลือกเป็น ข้าวกล้องนะคะ หรือขนมปังโฮลวีตแบบนี้ค่ะ แล้วก็กินในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็กินเป็นมื้อๆ ไม่กินนอกมื้ออย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราไม่หิว ทำให้เราไม่ทุกข์ ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ หรือบางคนเนี่ย ก็เลือกที่จะทำอาหารทานเอง เออ ก็ดีนะคะ เพราะการทำอาหารทานเองเนี่ยมันทำให้ลดโซเดียมก็คือลดเกลือใช่ไหมคะ เกลือเนี่ยมันทำให้ความอยากอาหารเพิ่มขึ้น ทำให้บวมน้ำ ซึ่งมันไม่ work ค่ะ ตัวเองก็เลือกอาหารที่ทำเอง แล้วก็เลือกทำอาหารที่ตัวเองชอบ ก็คือผัดผัก ผัดผักนี่กินได้ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ ชอบกินต้มถั่วเขียว ต้มถั่วดำ ต้มถั่วแดงแบบนี้ค่ะ ก็ได้คาร์โบไฮเดรตจากพวกถั่วต้ม เออ ซึ่งมันก็ work นะคะ มันทำให้อิ่มด้วย ได้โปรตีนด้วย แล้วก็ทำให้เราเนี่ย ได้มีความสุขกับการ create เมนูใหม่ๆ แปลกๆ แบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นความสุขของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อสรุปก็คือว่า หาวิธีที่เหมาะกับตัวเอง อย่ากินเยอะเกินไป จะเลือกวิธีไหนก็ได้ เลือกวิธีหนึ่งค่ะ อย่าเอามาปนกันนะคะ ถ้าเกิด ไอ เอฟ ก็จะ เอ เอฟ น้ำตาลก็จะลดนะคะ อะไรอ่ะ จะกินแต่ไขมันอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็กินคลีน เออ ไม่ ไม่กินเนื้อแดงหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดเอาทุกวิธีมาปนกันนะคะ ทุกคนคะ สุดท้ายมันอาจจะขาดสารอาหารได้นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราอายุเยอะแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือสุขภาพดีมีความสุข แล้วก็ต้องไม่ขาดสารอาหารด้วยนะคะ โปรตีนต้องถึง โปรตีนต้องพอ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อย่าทุกข์นะคะ ยังต้องมีความสุขกับการกินอยู่ค่ะ โดยใช้วิธีเลือกกินนะคะ ขอให้ทุกคนลดน้ำหนักได้อย่างมีความสุขประสบความสำเร็จค่ะ ติดตามเนื้อหาสาระดีๆ สำหรับคนทำงานมีความสุขประสบความสำเร็จได้ที่นี่ต่อนะคะ จากช่องนี้ Dr. Whaan ค่ะ สวัสดีค่ะ